ค่ะ Fiberlax
นี่คือเคล็ดลับของพี่นิกกี้นะคะ fiberlax ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากที่ทานแล้วรู้สึกประทับใจยังไงบ้างคะ
ประทับใจมากค่ะ เพราะว่าเห็นผลเลยว่าระบบเผาผลาญดีขึ้น
อืม
พอระบบเผาผลาญเราดีขึ้นเนี่ย เราไม่บวมละ เราไม่แบบเหมือนบวมน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็เหมือนกับว่าหุ่นดีขึ้น
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
firm ขึ้น ผอมลง แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบมันกลับไปเหมือนเดิมอะใส่เสื้อผ้าเดิมได้ก่อนที่เราอ้วนอะประทับใจมากๆนี่
น่าสนใจมาก ตายแล้วอยากลองบ้างจังเลยพี่นิกกี้
รู้ป่ะหนึ่งซองนะหนึ่งซองของอันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นชงดื่มนะคะ เป็นผง
ค่ะ
ชงดื่มแก้วเดียวเนี่ย เท่ากับบรอกโคลีหนึ่งกิโลเท่ากับทานบรอกโคลีหนึ่งกิโล
โอ้โห ค่ะ
ซึ่ง
โอ้น่าสนใจ
เราจะไปทานบรอกโคลีหนึ่งกิโลมันก็เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่คนเราวันหนึ่งจะทานบรอกโคลีหนึ่งกิโล
ถูกนะ หรือกะหล่ำปีกิโลครึ่ง
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแค่ซองนี้ค่ะ
ค่ะ
พกพาสะดวกมาก ดื่มสวยๆไฟเบอร์เยอะมาก
อืม อืม
จริงๆ ประทับใจมากค่ะ ระบบเผาผลาญดีขึ้น หุ่นดีขึ้น firm ขึ้น ผอมลง กลับไปเหมือนเดิมอ่ะ ใส่เสื้อผ้าเดิมได้ก่อนที่เราอ้วนอ่ะ